ฝนตกรินรินโฮ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทางยูทูบนะครับ แม่นบ่ล่ะหึ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้นไลฟ์อะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี สวัสดี สบายดีกันไหมเอ่ย สวัสดีทั้งแปดท่านนะครับ บ่ค่อยได้มาไลฟ์จักเทื่อ มาไลฟ์ก็มาไลฟ์เวลานี้เนาะ เวลาคนเฮ็ดงาน สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทั้ง 54 ท่านนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้ไลฟ์ทางยูทูบนะครับ ทางช่องทางยูทูบ ปกติไลฟ์ทางเพจนะพี่น้องเนาะ โอ้ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับผม อ่านบ่ทันขออภัยนะครับเด้อ สวัสดีทั้ง 100 โอ้ 68 คนนะครับ บ่แม่น 100 สวัสดีครับ มื้อนี้มีโปรโมชั่นมาบอกพี่น้องเด้อนะครับ โปรโมชั่นปลาร้าขนมจีน แล้วก็กระเทียมโทนดองนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สั่งได้นะครับเด้อ นะครับ โปรโมชั่นถูกมาก ได้ยินบ่เนาะครับ มื้อนี้หยุดครับ วันนี้วันหยุดครับ วันหยุดชดเชยวัน ชดเชยวันอาสาบ่ หรือชดเชยวันหยังเนาะ บ่อาสาฬหบูชากับวันนั้น วันเข้าพรรษานี่ละนะครับ ฉะเชิงเทราสั่งส่งของได้มื้อใด ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ ยังบอกไม่ได้นะครับเด้อ เพราะว่าขนส่งแฟลชมันมีปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้จังหวัดปริมณฑล แล้วก็หลายๆ จังหวัดยังไม่สามารถที่จะส่งของได้นะครับ ก็ผมก็รับไว้ ให้สิทธิ์ไว้พี่น้องผู้ใดที่ขอสิทธิ์ปลาร้า เอ้ย ขอสิทธิ์กระเทียมดอง โทนดองกระปุกเล็ก กระเทียมโทนดอง เป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะครับพี่น้อง กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง เสียงม่วนคัก ฟังแล้วลื่นหูมากจ้า ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ ผมคือส่งไปบ่ได้เนี่ย มันเป็นอิหยัง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับเนาะ ขอบคุณมากๆ นะครับ มีปลายทางบ่จ้า ชลบุรีมีครับผม ชลบุรีส่งได้อยู่เด้อครับเด้อ ชลบุรีส่งได้เนาะครับเนาะ ชลบุรีส่งได้นะครับ สามารถสั่งได้เลย นครปฐมส่งได้ยัง ยังครับผม มี 14 จังหวัดส่งยังบ่ได้ครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ นั่นก็คือ กระเทียมกระปุกใหญ่ 850 กรัมเนี่ยนะครับ สองกระปุก จัดโปรโมชั่นคือ 370 บาท จากปกติ 400 เอ้ย บ่แม่น จากปกติ 520 บาทนะครับ อันนี้คือ 370 บาท ส่งฟรี แทบบ่เหลือหยังนะครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้กินได้ชิมนะ ช่วงนี้นำก็เลยอยากซ่อยๆ กันไปเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็อาจจะบ่ได้เฮ็ดงานนะครับ ระยองส่งไหม ส่งครับ เนี่ยผมพยายามส่งลิงก์ให้พี่น้องกดเนี่ย มันกดบ่ไปแหมครับ โอ้ ไม่รู้มันเป็นอะไรครับ ส่งครับ แน่ บัดส่งน้อยๆ เนี่ย บัดขึ้นแหม ระยองก็ส่ง คุณครูฝนตกไหม ยังไม่ตกครับผม ยังบ่ตกเลยครับพี่น้อง พี่น้องสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเด้อ คันผู้ใดสั่งนะครับ สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลย นี่ลิงก์ที่ผมตึงไว้เนี่ยนะครับ สามารถกดได้ มาคุยกันเล่นๆ ก็ได้เด้อครับ อันนี้ผมเว้าก่อนซื่อๆ เว้าโปรโมชั่นให้ฟังก่อนซื่อๆ แล้วก็กระเทียมโทนกระปุกใหญ่ 850 กรัม 1 กระปุก กระปุกเล็ก 285 กรัม 1 กระปุกเนี่ย เป็นแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่ใหญ่เล็กนะครับ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเนี่ย 300 บาท ส่งฟรีอีกนะครับ แล้วก็มีขนมจีนกับปลาร้าครับ อย่างละ 6 ขวดนะครับ อย่างละ 6 ขวด 420 บาท อันนี้ก็ส่งฟรีคือกัน ปลายทางบวกเพิ่มอีก 10 บาท ถ้าลางคน หลายคนว่าแพง ถ้ามาคิดเบิ่งแล้วนะครับผม 420 บาทเนี่ย ถ้าคิดเบิ่งแล้วเนี่ย ปลาร้า 6 ขวดเนี่ย ผมขายในราคา 3 ขวด 100 ตกขวดละ 33 บาทเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วส่งให้ฟรีนำ ซึ่งผมบ่ได้อิหยังหลาย ก็อย่างที่บอกครับ ช่วงโควิด ช่วงก่อนหน้านั้นผมแจกไปแล้ว 50 รางวัลนะครับ 50 รางวัลเป็นเงิน 7-8,000 บาทเลยนะครับพี่น้อง บางคนก็ยังว่าเฮาขี้ถี่มักได้อยู่ ทั้งๆ ที่บ่มีผู้ใดดอกครับเฮ็ดคลิปเนี่ย เอ้า ยูทูบเบอร์หลายๆ คนที่ขายของนี่มีผู้ใดมาแจกฟรีคือผมบ่ แล้วผมแจกดู๋นำเด้ อันนี้บ่แม่นเว้าว่าย้องเจ้าของเด้ หมายถึงว่า คือเอาง่ายๆ ก็คือว่าแหละครับ คนมองลบเฮาเนาะ มองเฮาในแง่ลบก็คือมองลบไปล่ะ คือบ่เคยมองเฮาในแง่ดีเลย เฮาเฮ็ดอิหยังดีก็ซ่าง จั่งซี้นะครับ นี่คือคน ก็คือเพิ่นมีความสุขใดก็ปล่อยไปนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเนาะ เฮามีความสุข ผมมีความสุขกับการเฮ็ดคลิป ผมก็มีความสุขนะครับ ผมก็เฮ็ดไป ผมก็บ่ได้สนใจอิหยังทั้งสิ้นนะครับ ก็ ครูโน้ตแต่งงานยัง ยังครับ สวัสดีค่ะ สัตหีบส่งของได้ ส่งได้ครับผม ผู้ใดอยากสั่งของสามารถกดที่ที่ผมตึงไว้นะครับ ที่ผมตึงเม้นไว้นะครับ สามารถกดได้เลย มันเห็นบ่พี่น้อง ผมตึงไว้อะ คือบวมแท้ แม่นครับ อ้วนครับ อ้วน แค่นั้นแหละครับ ง่ายๆ พิษณุโลกส่งไหม ส่งทั่วประเทศครับ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร กรุงเทพก็ส่ง ยกเว้นเขตสาทร สัมพันธวงศ์ อิหยังอีกเนาะ อันหนึ่งเนาะ จำบ่ได้ สามเขต แล้วก็ถามผมก่อนก็ได้ สู้ต่อไปครับ เคยได้รางวัลครั้งหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ ครับ ครูสอนประถมเลย ตอนนี้สอนประถมครับ แต่ก่อนสอนมัธยมครับผม ตอนนี้ย้ายมาอยู่ในเมืองสอนประถมนะครับ FC ร้อยเอ็ดครับอาจารย์ ขอบคุณหลายๆ ครับ สายใจวาหยวกจากเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ ขอบคุณหลายๆ ครับ นครปฐมสั่งอะไรก็ไม่มีใครส่ง คือตอนนี้มันมีปัญหาครับ สินค้ามันเยอะ มันล้นคลังครับ FC นารา ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มีเวลาครับ เป็นวันหยุด แล้วผมก็กลับมาบ้านพัก โอ้ ตอนนี้มืดเด้ครับ ทางนอกเนี่ย ตอนนี้ลมมาแล้วครับ สิได้ออกกำลังกายบ่ เป็นครูเหมือนกันค่ะ เคยเป็นครูเหมือนกัน สอนอนุบาล โอ้ ครับผม โอ้ อนุบาลนี่ผมยอมรับเลยเด้พี่น้อง FC จากฝรั่งเศสครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ติดตามตลอด ขอบคุณทั้ง 137 ท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ซื่อก็ได้นะครับผม บ่เป็นหยังนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ FC อุบล ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปล่าสุดไปน้อนะครับ คลิปล่าสุดก็คือต้มยำไข่ปลาสลิด แต่ว่าใส่เนื้อปลานิล พี่น้องว่าตกลงสรุปแล้วเป็นต้มยำไข่ปลานิลหรือปลาสลิด ไข่ปลาสลิดนะครับผม เคยสั่งมาแล้วค่ะ อร่อยมาก ทั้งขนมจีนทั้งปลาร้า อร่อยมาก โอ้ย ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ผมขายบ่แพงนำนะครับผม ผมขายบ่แพง กำไรไม่ถึง 20 บาทครับ ผมบอกเลย ขนมจีนกับปลาร้านะ แต่ด้วยความที่เราอยากขายเนาะ เราก็ขาย เสียงเบาอยู่บ่ครับ คุณกฎชนิภา เวชกิจ เป็นจั่งใดน้อครับ แซ่บบ่ของที่สั่งไปครับ หนองบัวลำภู ล็อกดาวน์ยัง ยังครับผม ยังไม่ล็อกครับ แต่ตอนนี้ลาออกมา 3 ปีแล้ว โอ้ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยที่ได้ลาออกนะครับ สวัสดีครับครูโน้ต ครูโน้ตอุ๊ดอุ๊ด <laughs> จากโคราช FC ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เปิดวาร์ปนะครับอาจารย์ เปิดวาร์ปอันใดน้อ อร่อยมาก ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ บ่ได้ไลฟ์ทางยูทูบจักเทื่อเนาะ ก็เลยพี่น้องบ่ค่อยเข้ามาเบิ่งปานใด ปกติผมไลฟ์แต่อยู่เพจครับ อยู่เพจก็สิ 300-400 คนบ้างนะครับ หรือ 100 กว่าคนก็แล้วแต่ช่วงครับ ครูยา สั่งของไป 7 วันแล้วยังไม่ได้ของเลยจ้า สั่งของผมบ่ครับ หรือของไผน้อ ของผมตอนนี้บ่มีของค้างเด้ครับ ตอนนี้ของผมไม่มีของค้างนะครับ ผมเช็คตลอดนะครับผม ผมเช็คตลอด หรือว่ามันค้างอยู่คนสองคนกรุงเทพฯ ครับ ตอนนี้กำลังจะนำส่งครับ วันนี้ได้แน่นอน ถ้าสั่งกับผมเด้ เหลือแค่สองคนแค่นั้นครับ กับรอบส่งมื้อนี้ประมาณ 50 เกือบๆ 50 กล่องนะครับ ก็จะประมาณ 3-5 วันถึงจะได้ของเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ต้องเข้าใจเนาะ สถานการณ์มันบ่ปกตินะครับ เราก็ต้องเข้าใจ ขนมจีนขายยังไง 3 ห่อ 100 ครับ ขนาด 200 กรัม ขายถูกแล้วครับ อายุ 20 จะ 28 แล้วครับ 28 เดือนมกรานี่แหละครับ หน้าไปก่อนอายุซื่อครับพี่น้อง บ่ได้เฒ่าดอก เดี๋ยวจะสั่งกระเทียมดองเพิ่มนะครับ โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เดี๋ยวทักไปเลยนะครับเด้อ ทักไปได้นะครับ ขนมเส้นแซ่บคัก โอ้ย ดีใจหลายครับพี่น้อง มันเป็นแบรนด์ที่เราตั้งใจเนาะ คันพี่น้องว่าแซ่บเราก็ดีใจ ถึงแม้เราสิบ่ได้เฮ็ดเอง แต่ว่าอย่างน้อยเราก็เลือกมาแล้วว่า แบรนด์นี้ โรงงานนี้โอเค เลือกมาให้พี่น้องได้กินนะครับ หมู่สมัยเรียนพวกเฮียโต้งเป็นจั่งใด โทรหากัน โอ้ ติดต่อกันตลอดครับผม เฮียโต้งก็หว่างมกรานี่ก็ไปเที่ยวนำกันมาครับ ไปเที่ยวเชียงคานนะครับ เคาน์ดาวน์ พากันไปเคาน์ดาวน์อยู่เชียงคานครับ แต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าคุยกันทาง Facebook ตลอดครับ คุยกันเพราะว่ามันจะมีเป็นกลุ่มหั้นนะครับ ก็คุยกันตลอด อยากสั่งกระเทียมโทนให้คุณพ่อค่ะ สั่งได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวนี่กดตามลิงก์ที่ผมจะส่งให้เลยนะครับ กดตามลิงก์ที่ผมจะส่งให้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งได้เลยครับผม ผมส่งลิงก์ลงเนี่ย สามารถสั่งได้เลยนะครับ อ๋อ จะเข้าไปติดตามทาง Facebook นี่เลยครับ นี่ลิงก์นี้เลยที่ผมส่งไปนี่แหละครับ เฟซผม วันนี้ไม่มากินอาหาร กินครับผม กิน กิน รอชมครับ 5 โมงเย็นกำลังอัพนะครับ 5 โมงแลงครับผม สิสั่งลองกินเบิ่งอยู่ครับ ลองเบิ่งครับผม กระเทียมโทนดองก็สรรพคุณเยอะมากนะครับ สรรพคุณเยอะแยะมากมาย สั่งปลาร้าไป อ๋อ เอ๊ะ สั่งปลาร้าไปรอนานมากค่ะคุณพี่ สั่งปลาร้า เดี๋ยวเด้อ รอบส่งวันไหนครับ น่าจะได้มื้อนี้เด้ คันว่าสั่งกับผมเด้ เพราะว่าผมเช็กเบิ่งในแอปของขนส่งแฟลชเนี่ย เหลือแค่สองคนนะครับ อยู่กรุงเทพฯ บ่น้อหรือจั่งใดนะครับ ทักมาหาผมได้เด้อครับเด้อ ผมจะเช็คให้นะครับ ทักมาเลย ผมเช็คให้ตลอดนะครับ แต่ว่าผมขออภัยหลายๆ ผมบ่สามารถที่สิไปไล่เบิ่งแต่ละคนได้ เพราะว่าแต่ละคนสั่งออเดอร์แต่ละรอบมัน 40 50 พู้นแหมครับ 40 50 กล่องแหมครับ อยากซื้อแต่โอนเงินไม่เป็น สามารถเก็บปลายทางได้ครับ มีแบบเก็บปลายทางครับผม ปลายทางบวกเพิ่มอีกแค่ 10 บาทแค่นั้นนะครับ บวกเพิ่มอีก 10 บาทเท่านั้นล่ะพี่น้องนะครับ โปรโมชั่นหลายครับช่วงนี้ เพราะว่ามันช่วงโควิดนำ ก็เลยอยากให้พี่น้อง แก้ปวดหลังปวดเอวก็ได้ครับ อ๋อ ครับ ยามกินตาแซ่บคัก ต้มน่องงัวแซ่บคัก โอ้ แซ่บนะครับ น่องงัวนี่ของแซ่บเลยครับ แซ่บคักขนาดครับพี่น้อง แซ่บคัก ชอบครูกินขนมจีนดูน่าอร่อย สั่งของแล้วค่ะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ พี่ที่ว่ายังบ่ทันได้ของ เดี๋ยวรบกวนทักมาหาผมนะครับเด้อ ถ้าเกิดว่าสั่งกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ บางทีหลายๆ คนเด้พี่น้อง อันนี้ตัวอย่างพี่น้องหลายๆ คนก็คืออยู่คอนโดหรือว่าอิหยังจั่งซี้ เพิ่นสิบ่ได้รับเอง นิติบุคคลจะเป็นคนรับให้ แต่ว่าเขาบ่ได้แจ้งคนที่สั่งบัดนี้ พี่น้องก็มาถาม แต่ว่า ลูกสั่งให้รอเกือบ 2 อาทิตย์แล้วจะได้ ผมว่าบ่แม่นจากผมเด้ ถ้ารอเกือบ 2 อาทิตย์เนี่ยไม่น่าใช่ครับ บ่น่าแม่น เพราะว่ารอบ ลองถามลูกเบิ่งเด้อครับเด้อ ผมขอชื่อหน่อยครับ ผมขอชื่อหน่อย เดี๋ยวผมให้ลูกทักมาก็ได้นะครับ คำครูเว้าหน้าไปก่อนอายุ <laughs> มันอ้วนซื่อๆดอกครับ มันก็เลยทรงเฒ่านะครับ คันจ่อยก็น่าจะเด็กลงอยู่ดอก แต่ว่าผมก็บ่ได้ซีเรียสครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมนะครับ พอใจในสิ่งที่ตนมีครับ ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยของผม แต่ว่าไผสิเอามาล้อผมก็บ่ได้ว่านะครับ ผมบ่ได้ว่าจักเม็ดนะครับ ผมงึดแต่ซุม เขาอาจสิฟังอยู่ก็ได้นี่ เปลี่ยนชื่ออยู่ 10 รอบแล้วนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พอเราท้วงแหน่ พอเราตอบแหน่ก็ว่าเราดิ้น แต่เราดิ้นอยู่ไส เราแค่ตอบซื่อๆนะ ก็คือความสุขของเขาไง ก็เลยก็ปล่อยเขาไป เราก็มีความสุขของเราที่ได้อ่านคนไร้สาระแบบนี้นะครับ ติดตามตลอดเด้อล่ะ ตั้งแต่ฝึกสอนอยู่ห้วยผึ้งพู้นล่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ 4 ปีแล้วมั้งครับ น่าจะ 4 ปีแล้วนะครับ สิสั่งกระเทียมจ้า เอาสองกระปุกจ้า ผมรบกวนกดลิงก์นี้เด้อครับเด้อ ผมบ่สามารถตอบไปได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็บ่รู้เนาะ ผมก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ เนี่ย กดลิงก์เนี่ยครับ กดลิงก์ไลน์ ลิงก์เฟซเนี่ย สั่งได้เลยนะครับ สั่งได้เลย มันสิเด้งขึ้นไปเลยนะครับ กดปุ๊บเด้งขึ้นไปทันทีเลยครับ ตรงที่เป็นขีดเส้นใต้อยู่นะพี่น้อง ที่ผมส่งไป ครูตำไส้ตันเผ็ดๆครับ ผมอยากได้ อยากตำอยู่ครับ ผมหาไส้ตันอยู่นะครับ คิดฮอดอยู่เด้อน้องครู ครับผมพี่ ขอบคุณหลายๆครับ เป็นจั่งใดน้อทางดูไบเนาะ สบายดีบ่ เดี๋ยวสั่งทางไลน์นะคะ ได้ครับ ฝากความคิดถึงแม่ด้วยนะ โอเคครับ มีพี่น้องส่งมาแล้วนะครับ นางสาวสมคิดนั่นนะ ผมก็บ่รู้ว่าอาจจะเป็นพี่น้องหรือจั่งใดเนาะ อ๋อ อยากได้กระเทียมโทนดอง โอเคครับ เดี๋ยวผมตอบเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมตอบนะครับ เพิ่งติดตามดูเกือบทุกคลิปเพราะว่าง โอ้ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่น้อง มื้อนี้ไปธุระครับ ก็เลยได้ซื้อน้ำ ที่จริงผมจะออกกำลังกายช่วง 4-5 โมงแลงนะครับ 5-6 โมงแลง ติดตามมานานมากๆ จักน้ำหนักลดบ่ลดดอกพี่น้อง แต่ว่าผมก็ว่ามันเบาโตลงอยู่นะครับ เบาโตลง ดูแลตัวเองด้วยนะ ขอบคุณครับ เช่นกันนะครับเด้อ สบายดีค่ะ บ่มีโรคมีภัย ฉีดวัคซีนเข็ม 3 แล้ว โอ้ ทางดูไบเข็ม 3 แล้ว ทางนี้เข็ม 2 ก็ยังบ่ได้ฉีด เข็มแรกก็ยังบ่ได้ฉีดอยู่ครับพี่น้อง งึดคัก ชอบ เพื่อนบ้านสั่งปลาร้ามา เพื่อนบอก โอ้ ผมรู้แล้ว เม้นนี้กวนผมแน่นอนครับ กวนผมแน่นอน บ่มีดอกครับ สั่ง 2 อาทิตย์แล้วบ่ทันได้ครับ เม้นเนี่ย คุณพินยุพาเนี่ย ถ้าไม่ได้กวนรบกวนสั่งมา รบกวนทักมา หวานมาก ปลาร้าผมนัวครับ ไม่ได้ออกหวานครับ กล้าการันตีได้เลย พี่น้องหลายๆคนสั่งไปแล้วครับ แต่ถ้าใครไม่กินหวาน ไม่กินนัว คุณก็จะบอกว่าหวานไปเลยนะครับ อันนี้คือผมบอกตามความเป็นจริงนะครับ ผมบ่รู้เด้อว่ากวนหรือบ่กวน แต่ว่ามันไม่มีครับที่สั่งของกับผมแล้ว 2 อาทิตย์ยังไม่ได้ครับ บ่มีครับ เพราะผมเช็คในระบบทุกวันครับ ผมเช็คในระบบ Flash Express ทุกวัน ไม่มีของค้าง มีวันนี้แค่สองคนครับ ซึ่งก็เตรียมนำส่งแล้ว และยังไม่มีสั่งถึง 2 อาทิตย์ครับ แค่มากสุดอาทิตย์หนึ่งเพิ่นได้ไปแล้วมื้อวานนี้ เนื่องจากว่าคนคลังวังน้อยมันปิดครับ อันนี้คือพูดตามความเป็นจริงนะครับ ชอบครูโน้ตกินทุกอย่างเลย ขอบคุณหลายๆ ครับ โปรโมชั่นมาช้าจัง ครูสั่งเมื่อวานนี้เอง โปรโมชั่นมื้อวานก็คือกันเด้ครับ อยากสั่งแต่เข้าเฟซอาจารย์ไม่ได้ เดี๋ยวสั่งทางนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปตอบนะครับ กระเทียมโทนกระปุกละเท่าไหร่ ตอนนี้จัดโปรครับพี่น้อง ทักมาได้เลยครับ สามารถทักมาได้ครับ ทักมาได้นะครับ มันบ่มีนะครับ ผมว่า 2 อาทิตย์แล้วบ่ทันได้เนี่ยนะครับ ตาเป็นจั่งใด ดีขึ้นบ่ ดีขึ้นแล้วครับผม ดีขึ้นแล้วครับ นี่สั่งมาแล้วกินบ่ทันหมดอยู่ แซ่บจ้าครู หน้าตาเจ้าดีแล้วหลาย อย่าเติมอิหยัง <laughs> มีไคแหน่แต่จ่อยครับ อ๋อ ให้ลูกสั่งให้ เดี๋ยวทักไป ไม่ได้กวน โอเคครับผม ผมขออภัยหลายๆ เพราะว่ามันก็บ่มีอีหลีแหมครับ มันบ่มีอีหลีเดะครับ ผมบ่ได้ตั๋ว ผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ไลฟ์อยู่ ผมบ่สามารถเบิ่งได้หยังวะ อันแฟลชน่ะ เพราะว่ามันอยู่ในระบบโทรศัพท์ผม ผมสิเบิ่งให้เลย มันเหลืออยู่สองคนครับ ที่บ่ทันได้ แล้วก็บ่ทันพออาทิตย์ซ้ำครับ 2-3 มื้อหนึ่งนะครับ ยังไม่ถึง 2 อาทิตย์ตามที่พี่ว่าด้วยซ้ำนะครับ อาจารย์อายุเท่าไหร่ 28 ครับ อุ้ย แม่นบ่ 27 จะ 28 ครับ หน้ามันไปก่อนอายุซื่อๆ ครับพี่น้อง เนาะ ออกกำลังกายให้แข็งแรง บ่หวังให้มันลดดอกจ้าครู <laughs> ครับ ครับ ขอราคาด้วย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมไลฟ์สดอยู่เด้อครับเด้อพี่น้อง พี่น้องสามารถสั่งของก็สามารถทักได้นะครับเด้อ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ แพ็คคู่ 370 บาทส่งฟรี ก็คือกระปุกใหญ่ครับ 850 กรัม คือเกือบ 1 กิโลล่ะครับ สองกระปุก 370 บาทส่งฟรี จากปกติ 520 บาท แล้วก็มีกระปุกน้อยกระปุกหนึ่ง กระปุกใหญ่กระปุกหนึ่ง แพ็คคู่เนี่ย 300 บาทส่งฟรีเช่นเดียวกัน ปลายทางบวกเพิ่มอีกแค่ 10 บาทครับ อาจารย์คิดยังไงกับคนที่มาด่าอาจารย์ ก็บ่ได้คิดหยังครับ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ผมก็เช่นกัน แต่ว่าผมงงแค่ว่าเวลาเราตอบเป็นหยังคือว่าเราบ่ยอมรับความเป็นจริง คือบางสิ่งถ้ามันไม่ใช่ความเป็นจริง เราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดแม่นบ่ครับ เราเป็นคนสาธารณะก็จริงนะครับ สมุทรปราการสั่งบ่จ้า ส่งครับ สมุทรปราการก็ส่งได้ครับ สมุทรปราการส่งได้ กดที่ลิงก์ที่ผมส่งไปเลยเด้อครับเด้อ สมุทรปราการส่งได้ ขอบคุณพี่น้องทั้ง 134 คนที่อยู่คุยกันนะครับผม ที่คุยกัน มื้อนี้ใจก็อยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆ ล่ะ คิดฮอด บ่ได้ไลฟ์สดจักเที่ยทางอัน YouTube เนี่ยนะครับ ปกติผมไลฟ์อยู่ที่แฟนเพจนะครับ ไลฟ์อยู่ที่แฟนเพจ ขนมจีนครูโน้ตอร่อยมากค่ะ วันนี้ก็กิน โควิดหายมากินโชว์ที่พัทยานะ ให้แม่ทำอาหารออกกล้องบ้าง อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับ กินซุปหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่ ได้ครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนเด้อครับเด้อ วันหยุดพู้นล่ะครับ สวัสดีครู แวะมาทักทาย สวัสดีครับผม อยู่จังหวัดอะไรครับครู หนองบัวลำภูครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ แม่หนูนาเยอรมัน สวัสดีครับ ติดตามอาจารย์มาตั้งแต่กว่าหมื่นซับ แม่นบ่ ตั้งแต่หมื่นซับ แต่อาจารย์จะอ้วนหรือผอมก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ เพราะส่วนตัวแล้วดูตั้งแต่คลิปอาจารย์เราก็อ้วนตาม เราก็อ้วน ครูนี่แหละหิวตามตลอดครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม คุณครูมีแฟน ไม่มีครับ สู้ๆ อาจารย์ มันยังสิลดน้ำหนัก สวัสดีค่ะครู สวัสดีครับ ผมดูแล้วน่ากินมากเลยครับ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ตลอด ขอบคุณครับผม สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ปล่อยผ่านเม้นที่บ่ดี FC น้องครูก็หลาย เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ผมก็บ่ได้โต้ตอบหยังเด้ครับช่วงนี้ ผมก็มีแต่ครับผม ครับผม <laughs> คือเราบ่เก็บมาใส่ใจ เราก็จบแค่นั้นล่ะครับ ก็คือ แต่ผมสิเว้าสู่ฟัง บ่าวเฒ่าทักเฟซมาหาผมเลยนะครับ มีคนหนึ่งนะครับ ไปเปลี่ยนชื่อ แต่กี้แกใช้ชื่อ เขาใช้ชื่อว่าธีรศักดิ์ 1996 ทีนี้มาเปลี่ยนเป็นชื่อช่อง ชื่อยูสเซอร์ของบ่าวเฒ่า ฮักนาแชนแนลนะครับ บัดทีนี้ มีคนไปฟ้องบ่าวเฒ่านะครับ ประเด็นคือมีคนไปฟ้องบ่าวเฒ่า บัดนี้บ่าวเฒ่าฟ้าวทักเฟซมาหาผมเลยนะครับ อาจารย์บ่าวเฒ่าก็ขอบพระคุณหลายๆ เพิ่นย้านผมเข้าใจผิดว่าเป็นเพิ่นเข้ามาด่าผมนั่นนะพี่น้อง บัดทีนี้ผมก็รู้จักอยู่แล้วล่ะ เพราะเราเข้าไปเบิ่งแค่โปรไฟล์ของยูทูบ เราก็รู้แล้ว ของเพิ่นคนติดตามเป็นล้านแม่นบ่ล่ะนะครับ เพิ่นก็ทักมาบอกเพิ่นว่า มีคนปลอมชื่อยูทูบผม ยูทูบเพิ่นน่ะมาด่าผม ผมก็เลย โอ้ ผมเข้าใจอยู่ครับอาจารย์นะดอก คือส่วนมากก็มีแต่คนกลั่นแกล้งจั่งซี้ล่ะ จั่งซี้นะครับ บัดนี้พอรู้ปุ๊บ แกไปเปลี่ยนชื่ออีกเด้ครับ คนที่มาด่าผมเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นอิหยังบุตอนนี้ ไปเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะครับ นี่แหละคือคนที่ ผมว่าเขามีความทุกข์อยู่ในใจ ผมว่าเขามีความทุกข์ ดีบ่ดีเขาอาจจะฟังอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ เพราะเขามักฟังแล้วก็คือหาแนวติเราอะนะ นะครับ เขาอาจจะมี ก็บ่รู้นะว่าเป็นนิสัยจั่งใด แต่ผมบ่ได้ซีเรียส คือผมก็รู้อยู่แล้ว คือคนเราเฮ็ดคลิปเนี่ย เราฮักกันครับ อาจารย์บ่าวเฒ่าเนี่ยดีกับผมมากนะครับ ดีมาก ช่อง เพจใน Facebook เนี่ยถูกปลอมของผมหลายๆ ช่อง ก็เพิ่นโทรมาเลยครับ โทรมาหาผมเลย เพราะว่าเราสิมีเบอร์โทร มีเฟซกันเนาะ เพิ่นโทรมาเลย มาเว้ากันอยู่นี่เกือบชั่วโมงพู้นเดะครับ เว้ากันว่าเราควรสิแก้ไขจั่งใด เราควรสิเฮ็ดจั่งใด มีคนปลอมเฟซเรา ปลอมเพจเราบ่ได้เดะ เราสิมาเฮ็ดเพื่อนร่วมอาชีพกันจั่งซี้บ่ได้ จั่งซี้แหมครับ แกเป็นกันเองมากนะครับ แกเป็นกันเองมาก แล้วก็หลายๆ คนนั่นล่ะนะครับ หลายๆ คนที่เราเฮ็ดยูทูบนำกันเนี่ย เราบ่ได้เป็นศัตรูกันเลยนะครับ มีแต่คนที่เขาเสี้ยมให้เราผิดกัน แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ที่เราสิผิดกันนะครับ อร่อยนัวจั่งซี้ น้องยุทธ ยายเตี้ยจั่งซี้ครับ เราก็สนิทกัน เราก็รู้จักกัน โทรคุยกันเป็นชั่วโมงก็มีนะครับ ปรึกษาหารือกันเรื่องต่างๆ นะครับ คุณโอ๊ต ยายติดตามเจ้ามาโดนแล้ว อย่าไปหัวซาครับผม มันมีปมน่าสงสารที่ แม่นครับ อันนี้ผมก็บ่ได้ว่าอิหยังเดะ แต่ว่าคือบางคนก็บ่เข้าใจเนาะ ผมบ่ได้ให้ความสำคัญดอก แต่ว่าคันว่าบ่ได้ให้ความสำคัญ แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามา มารับชม มาสร้างกระแสให้นะครับ แต่ว่าผม แต่ตอนนี้เปลี่ยนกับอีกผู้หนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เราเฮ็ดหยังนี่บ่เคยว่าเราดีนะครับ ก็คือมีแค่บ่กี่คนดอก ผมถามว่าผมใส่ใจบ่ บ่ครับ แค่ผมงงว่า เนี่ย อย่างเช่น เนี่ย ผมแจกปลาร้าฟรีจั่งซี้ ผมแจกปลาร้าฟรี ขนมจีนฟรีเนี่ย ล่าสุดนี่ 50 รางวัล บ่แม่น 50 ซ้ำแหม พี่น้องขอมาผมก็ให้อีก ให้อีก เป็นเงิน 7 ถึง 8,000 บาท เอ้า นี่บ่ ยังมอง คือ บางทีผมทำอะไรผมไม่ค่อยโชว์นะครับ เรื่องทำบุญเรื่องอิหยังก็ตามนะครับ เขาก็มองเราว่า เออ มันขี้ถี่คัก ขี้ถี่มักได้ บ่เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ถามหน่อยว่าคนที่ขายของเหมือนผมเนี่ย ยูทูบเบอร์เนี่ย มีผู้ใดแจกฟรีคือผมบ่ แล้วบ่แม่นแจกแค่เทื่อเดียว ผมแจกมาอยู่นี่เป็น 3-4 รอบแล้วครับ ทั้งเล่นเกม ทั้งแจก ทั้งอิหยังเนี่ยนะครับ บ่ได้ว่าเจ้าของคักดอก แต่แค่อยากคืนกำไรให้ แถมของที่ผมขายมันก็บ่ได้แพงเกิน คือคัน เราก็บ่ได้ว่าแหมพี่น้อง สอบถามได้จั่งซี้น่ะแหม คือถ้าไม่สั่งเราก็ไม่ได้ว่าเด้ครับ เข้าไปคุยกันได้ ถ้าช่วงนั้นที่ผมพิมพ์อยู่ นอกจากว่าแอดมินสิตอบนะครับ ก็สอบถามกันได้ แม่นครับ คือบางทีผมก็เงียบอีหลีล่ะ แต่ว่าผมจะตอบครับผมซื่อๆ มันก็บ่เป็นคำที่น่าเกลียดเดะครับ คำว่าครับผมเนี่ย เอาไปซื้อนำแม่ได้เลยครับ อยู่บ้านมีบ่ กระเทียมดอง เดี๋ยวสิแวะไปเอาอยู่บ้าน ไปซื้อนำแม่ได้เลยครับผม มีอยู่ครับ กะที่ของทุกอย่างอยู่บ้านครับ ของทุกอย่างอยู่บ้าน อาจารย์ได้เลิกได้เล่น TikTok ไหมคะ เห็นขึ้น เล่นครับผม เล่นอยู่ครับ <laughs> โดนๆ จั่งลงครับ คิดมันอยากลงก็จั่งลงครับ เพราะว่ามันบ่ได้มีเวลาเนาะ เทิง TikTok เทิงเพจ เทิง YouTube บางทีผมบ่ทันตอบเมนต์ตอบหยังจั่งซี้นะครับ อย่าไปให้ค่ากับคนบ่คิดคน แม่นครับ เป็นกำลังใจให้ ติดตาม อาทิตย์นรปัญญา เอ๊ะ เดี๋ยวผมคือคุ้นๆ นะครับ <laughs> ผมคือเป็นคุ้นๆ คิดอยากสิบวชอีกอยู่บ่ โอ้ บ่ดอกครับ <laughs> จักสิบวชไปเฮ็ดหยังครับ บ่แม่นว่าหยังเดะ เจ้าของเนี่ยก็ต้องมีแม่มีตาให้ดูแลเดะครับ คือเราบ่ได้ไปหวังเอาทางนั้นดอกครับ แต่อนาคตบ่แน่เด้อครับเด้อ เที่ยอยู่ผู้เดียว อนาคตเที่ยปล่อยวางทุกอย่างได้จั่งซี้แหมครับ แต่ว่าเรื่องบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่นี่เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยแล้ว แล้วเป็นความตั้งใจของผมเอง โดยที่บ่มีผู้ใดมาบังคับ ผมคิดเองว่า เออ ผมอยากบวช พ่อกับแม่ก็บ่ได้ขัด ก็คือ เออ บวช บวชก็บวชเลย จั่งซี้นะครับ บ่มีผู้ใดบอกผมเลยว่า ยามใดสิบวชจั่งซี้แหม คือมันเป็นความตั้งใจของผมเองนะครับ ผมก็ได้ตัดสินใจบวช ชอบมากค่ะ ติดตามครูอยู่ ครูพูดดังๆ ได้ไหม ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ผมเว้าดังบ่ได้แหมครับ ผมก็เกรงใจข้างบ้านเพิ่นนะครับ ผมก็ลืมใส่ไมค์ตั่วล่ะ ลืมใส่ไมค์ เพิ่มเสียงเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมไปตอบนะครับ พี่น้องที่สั่งของมานะครับ พี่น้องที่สั่งของมา เดี๋ยวผมไปตอบเด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปตอบนะครับ สนใจสินค้าค่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปตอบครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปตอบ ผู้ใดอยากติดตามทาง Facebook นะครับ ทางเพจนะครับ ก็คือเพจก็ชื่อนี้เลยครับ กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานเลยครับ อันนี้คือเพจของผมนะครับ หรือว่าทางเฟซก็ chanapon จันทนาม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ติดตามกันได้นะพี่น้องเด้อ แต่ว่าทางเฟซสิไร้สาระแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ เฟซคือที่ส่วนบุคคลหรือที่ส่วนตัวนะครับ ก็คือเราสามารถโพสต์หยังเฮ็ดหยังก็ได้นะครับ เราก็เฮ็ดได้เลยเนาะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนก็น่าสิเข้าใจนะครับ สวัสดีพี่น้องทั้ง 123 คน เอาชุดนี้นะคะ เดี๋ยวผมไปตอบนะครับผม ขอบคุณทั้ง 79 ไลค์ ผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ดูอ้วนครับ อ้วน อ้วน อ้วนนะครับ อ้วนขึ้นเยอะเลยครับ อ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับ บ่ได้คิดไปเองดอกครับ อ้วนอีหลีครับ ครูยายดีใจได้ยินเสียงอ่านคอมเมนต์ ขอบคุณเด้อหล่าครับผมครับ ยินดีนะครับ คอมเมนต์บ่ได้อ่านเลื่อนเร็ว ผมก็พออ่านได้อยู่ ป๊าด เว้าคราวเดียวเกือบสิครึ่งชั่วโมงแล้วเด้พี่น้อง 5 โมงแลงเด้อพี่น้องเด้อ 5 โมงเย็นนะครับ ฝากทุกๆ ท่านติดตามรับชมคลิปให้ผมด้วยนะครับ 5 โมงแลง บ่อยากพลาดนี่กดกระดิ่งตรงนี้พี่น้อง ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ เนี่ย เอากดกระดิ่งตรงใดนะ พี่น้อง นี่ครับ กด Subscribe นะครับ กด Subscribe โอ้ แต่ว่ามันต้องเข้าระบบก่อนอันนี้นะครับ กด Subscribe แล้วก็ กด Subscribe แล้วก็กดอันกระดิ่งรับการแจ้งเตือนได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมชอบดูคลิปกินปูไข่ดองมากเลย ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับผม คลิปกินปูไข่ดอง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโดนๆ จะมาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ 29 นาที เกือบ 30 นาทีแล้ว แบตผมก็สิเบิดแล้วนะครับ ขออภัยหลายๆ นะครับผม สนใจสินค้าก็สามารถสั่งได้นั่นล่ะ พี่น้อง พ้อกันใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ